ตึงๆนี่แหละไม่ต้องไปไหนอยู่นี่เนี่ย
เดี๋ยวรอเลยแหละ
โอ้โห โอ้โหใส่ดีเว้ย ลองขาเลย
ตายเยอะแล้วก็สู
เหรอหลายศพแล้วใช่ไหม
อะไรครับ แต่ว่ากินไม่ค่อยดุ20-30 ตัว
เป็นยังไง
ตัวใหญ่ดี
ใหญ่ดีใหญ่ดี ขึ้นอีกแล้วป่า โอ้ยโอ้โหสะดุ้งขันเลยป๊อป โอ้โหนู่นนะ ขึ้นแรงจริง
นอนนี่นอน เบรกเกอร์ทำเป็นหัดเดอร์
เอ้าปลาหรือหินวะ เกี่ยวอะไรมันเอ้าตัวเล็กก็เอา <laughs> ตายแล้ว ไอ้ตัวไอ้หนู
คนที่เก่งของต้านี่
โอ้ยโอ้โหตัวดีป๊อปผานี้ไว้ตรงนี้ไว้
โอ้โหตัวใหญ่งั้นเลย
ตัวใหญ่ดิ มาแล้ว เอ้ยติดโอ้โหเกือบเข้าหิน โอ้ เกือบหลุด
ตัวเล็กอีกแล้ว
ตัวเล็ก กลางๆเนี่ย
กด
มันก็ยังมีให้เล่นเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ตัวน้อย ไอ้ป่าปะวะ นิ่งนะวะ ป่า เอ๊ะมึงนี่ เป็นไงวะ
หมายคนขับเรือผ่าน <laughs> ยังไงก็ผ่าน
<laughs> เอา
ไปเรื่อยๆนะ ขอหยุดอ่ะ นี่คนหลังฮอตนะผมดูทรงแล้ว
<laughs>
ฮอตเป็นคนป่า
ฮอตเลย
ตัวดีด้วย
ตัวดีนะเนี่ย พอได้พอได้
เกี่ยวข้างอย่างเดียวฉลาดปะล่ะ
เกี่ยวข้าง วิ่งชนอย่างเดียว เออ มานแท้วะ <laughs> เอาเลยเอาเลยมีช็อตมีช็อตมีช็อต
เนี่ยมันตอนกดใช่ไหม ตัวดี
ตัวดีเว้ย
ตัวใหญ่ไม่เลย
ตรงตรงเฮ้ยห่าตัวไม่ใหญ่กว่านี้ป๊อปมั้งวะ <laughs> เย้ป๊อปดู
ตัว
เฮ้ย
ใหญ่ท่านะ
แม่ ไอเสือนี่